ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกมดาบพิฆาตอสูรมือถือ อี พี ที่สองกันแล้วนะครับ ก็ อี พี ที่แล้วผมได้มาลองเล่นแล้วก็ลงคลิปไปนะครับ ก็ ผมเปิดดูวันนี้ตกใจเหมือนกันนะครับ คนดูห้าร้อยกว่าคนกับคนติดตามสี่คนนะครับ แล้วก็ กดไลค์อีก เจ็ดแปด คน ผมเห็นแล้วผมแบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อเลยนะครับ ก็ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามนะครับ ก็ อี พี นี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะหมัดตอนนี้หรอกนะแต่ว่า คือมันไม่ไหวแล้วอยากสุ่มกาชา เออมันไม่ไหวแล้วผมอดใจไม่ไหวแล้ว เพราะว่านี่ก็เป็นเวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้วแต่ว่า ตอนเนี้ย รถมันเยอะแล้วก็ นกมันร้องครับผมก็ เออนั่นแหละ ไม่รู้จะทำไงดีแต่มันกั้นใจสุ่มกาชาไม่ไหวกาชามันอยู่ในสายเลือดนะครับ โอเคเราก็เข้ามาอยู่ในกาชากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ผมสุ่มไปห้าสิบทีแล้วนะครับตอนแรกผมกะจะเก็บไว้อัดคลิปเนี่ยแต่ผมอดใจไม่ไหวผมก็เลยสุ่มไปครับเรียบร้อยเลยทีนี้ตอนนี้ ไอ ดี ผมมันเล่นวันแรกนะครับ ไอ ดี ที่ผมสร้างแล้วเล่นวันนู้นมันผมเล่นใหม่แล้วนะครับ เออ ไอ ดี นู้นผมไม่ได้เล่นแล้วที่สร้างอัดคลิปรอบที่แล้วไป ก็รอบนี้เราขอ SSR ตึงๆหน่อยนะครับ เพื่อให้ ไอ ดี มันได้ไปต่อนะครับตอนนี้มี SSR แค่สามตัว โอเค เปิบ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  มันไม่ค่อยลุ้นเลยว่ามันจะได้ไม่ได้ SSR แต่ SSR ตัวนี้ดีนะครับ ดีหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ โอเครอบต่อไปมันไม่มันไม่ค่อยลุ้นเลยเว้ยอืมเนี่ยดูอะกดแล้วมันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย สองรอบเลยหลุดเนี่ยครับตัวละครที่ผมมี เล่นมาสุ่มไปห้าหกเจ็ดสิบทีได้ SSR มาสามตัวตัว โอเคเรากลับมาแล้วเราไปย่อยฮีโร่มาเรียบร้อยแล้ว สุ่มครับ มาจังหวะนี้ SSR สักตัว ตัวที่มันใช้งานได้สักตัวนี้ โอ้ เอ้าอะไรนี่ตัวใหม่โอ้โห แล้วตัวนี้มีอะไร โอเคผมจะใช้เพชรให้หมดเลยแล้วกันนะเพชรนี่ที่จริงมัน ถ้าจำเป็นนี่ เราไม่ควรใช้เลยนะครับเพราะว่า เพชรเนี่ยเราสามารถสามารถเอาไปซื้อตั๋วสุ่มจากร้านค้าพวกนี้ แบบที่มันลดราคาเลย ในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยมันได้เยอะกว่า เยอะเลยครับแต่ว่าผมไม่ไหวแล้ว ขอเลยแล้วกันนะให้มันเพื่อถึงร้อยทีเพื่อเรามาลุ้น SSR ตัวนั้นกันครับ โอเคหนึ่งร้อยทีมันการันตี SSR หนึ่งตัวนะไม่ใช่การันตีมันมันให้ SSR มาตัวหนึ่งครับระหว่างทางแล้วก็ เจ๊งครับบอกเลยอย่างวันนี้ โอเคเราต่อไป ปึ๊บ ฮีโร่เต็มเงี้ยเรียก โอเคครับมา สุ่มไป นี่รถมาเสียงรถมาพร้อมกับกาชาที่เตะ จึ๊บ โอ้ ตายเลย ผมรู้สึกว่ามันจะเกลือกว่าอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นด้วยซ้ำนะเนี่ย โอเคเรามาลุ้นกันนะอย่าให้มันเป็นตัวซ้ำขอให้มันตัวที่ใช้ได้ก่อนตอนนี้แต่ตัวซ้ำก็ได้มันมาอัพดาว ทันจิโร่ไฟไป ละครที่เราได้มาก็ ไม่ได้น่าจะการันตีครับที่เหลือก็แย่จะจัด นี่ครับ ทันจิโร่ ซึ่งตัวที่ได้มาแต่ละตัวนี้ อีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่เคยใช้เลยนะมันเคยใช้ไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้สองตัว ทันจิโร่ไฟนี่ก็ไม่เคยใช้ โอ้ ตายแล้ว โอเคไม่เป็นไรเรามับไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรารีไอ้ตัวนู้นทิ้งสักตัว โอเคก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้เลยนะครับก็มันต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับผมตัดมาได้เท่านั้นจริงคือ คลิปหลังจากนั้นคือเสียงใช้ไม่ได้เลยครับเสียงมันเสียงกึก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 เสียงเหมือนแบบมีคลื่นแทรก ทั้ง ตลอดทั้งคลิปเลยแล้วก็เสียงเบาด้วย ก็คลิปนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะปรับปรุงนะครับคือผมไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไรครับ โอเค ก็ ขอไปจริงๆครับคลิปนี้ขอโทษด้วย ก็ใครชอบก็ยืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับก็คลิปหน้าๆผมก็จะปรับปรุงต่อไปหาวิธีแก้ไขครับโอเคครับขอบคุณครับ